คนบ้าใช้ชีวิตอย่างคนบ้า ไม่ต้องรักษาให้มันบ้าอยู่อย่างนี้ อย่าไปคิดอะไร ปล่อยตัวตามสบาย ก็เท่านี้ที่ใจฉันมีอยู่อย่างคนบ้าใช้ชีวิตอย่างคนบ้า ไม่ต้องรักษาให้มันบ้าอยู่อย่างนี้ อย่าไปคิดอะไร ปล่อยตัวตามสบาย ก็เท่านี้ที่ใจฉันมี
ไก่ง่วงอัน นางยังก็นางหมก
นางหมุกครับ แพงพี่น้องไก่ง่วงนี่
นางหมกเอามาให้กิน
ครั้งแรกว่าเบเคยกินโอ้ยแซ่บ
เพิ่นเลี้ยงไก่ขายเพิ่น
สุดยอดเลย แม่น
ขายโลหนึ่งอัน150 บาท แต่อันนี้บ่ได้ซื้อเพิ่นเอามาให้ซื้อๆไป
เป็นซอยงานวันเกิด
เอามาซอย
คันเฉลี่ยนี่ตัวนึงก็เกือบ500ยังขี้ไรนะแม่เนาะ
ตัวหนึ่ง5 โลได้
เออ5 โลกว่าก็500กว่าพี่น้อง
มัน500กว่า5 โลก็ 750
500-600 เออ700เอาได้พี่น้อง
750 5 โลนะโลหนึ่ง
พวดนะแพงก็เป็ดอีกนะแม่เนาะ
โลหนึ่ง 150
ครับ ว่าแพงก็เป็ดนี่แม่กันที่เอา
อ้าว ก็แพงแล้วมันตัวใหญ่
หน้าตามันนี่พี่น้องเลี้ยวเบิ่งอาจจะคิดว่าเฮ้ย อัน
มันเป็นจะกิน
<laughs> บ่เป็นไปกินมันแต่ย่านแต่ว่าเอาไม่เฮ็ดนี่เป็นจังซี่เลย
แซ่บ
แซ่บบ่กุยบ่ข้าวบ่หยัง
บ่แม่น
เออแซ่บกว่าไก่ธรรมดาอยู่ หนาวถึงเลยพี่น้องบ่ลูกคนอื่นเลยหนาวถึงเลยพี่น้องบ่ลูกคนอื่นเลย